สปอยข้าคืออดีตเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าตอนที่ สามร้อยยี่สิบเก้า เปิดเรื่องมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนายน้อยผู้นี้ได้กระโจนใส่พระเอก พระเอกก็ตั้งท่าเตรียมรอรับ ทั้งคู่ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ตามหลักสูตรที่เรียนมาพระเอกฟันไปทีเดียวเท่านั้นนายน้อยคนนี้ก็นอนลงกับพื้นและอ้อนวอนขอชีวิตพระเอก คนอย่างพระเอกเราหรือจะไว้ชีวิตไม่มีทางซ้ำศพไปทีหนึ่งตาย มันเหลือแค่ร่างวิญญาณแล้วพยายามจะหนีพระเอก พระเอกก็ใช้ไฟวิเศษเผามันทิ้งแม่นางคนนี้ก็บอกว่าถังหยุนเจ้ากล้าฆ่าเขาได้ยังไง เดี๋ยวแค่นี้ต้องชำระ เดี๋ยวเราเจอกันแน่ในสักวัน แล้วนางก็หายไป พระเอกของเราก็เอายาให้แม่นางหลงๆนะครับ แล้วบอกว่าให้รีบเอาไปให้เจ้าสำนักให้ไวที่สุด แม่นางก็เป็นห่วงนะครับ เลยบอกพระเอกว่าเหตุการณ์ในวันนี้ให้ท่านระวังตัวให้ดี น้องเขยพระเอกก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงพี่ข้าหรอก พี่ข้าเก่งอยู่แล้ว ควรเป็นห่วงพวกมันมากกว่า พระเอกบอกให้หงฟูไปส่งแม่นางหลงที่สำนัก หงฟูก็อ้างบอกว่าไม่ว่าง แต่ที่จริงแล้วเขาไม่อยากจะไปส่งแม่นาง แต่แม่นางหลงก็เล่นตัวบอกว่าเดี๋ยวข้าหาทางกลับสำนักเอง เจ้าไม่จำเป็นต้องไปส่งข้าก็ได้ หงฟูก็บอกว่าก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวข้าไปส่งเจ้าที่สำนักเอง สำนักมันใหญ่ เดี๋ยวเจ้าจะหลงทาง อีกทั้งพี่ถังหยุนเพิ่งสังหารพวกนั้นไป เดี๋ยวพวกนั้นจะแค้นและสังหารเจ้าเอา เพราะพลังเจ้ายังต่ำ ณห้องหลอมยา พระเอกได้ปิดด่าน จนบรรลุขั้นพลังถึงขั้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่สี่แล้ว ไฟวิเศษของพระเอกก็ถึงขั้นที่สี่เช่นเดียวกัน เขาหลอมยารักษาโรคหัวใจได้สำเร็จแล้ว แล้วมันยังเป็นระดับสูงอีกด้วย ยาเหล่านี้เขาเก็บไว้เพื่อรักษาอวีชิง ส่วนเหล่าหยวนหรือว่าไอ้ลิงบ้าที่มันอยู่ข้างพระเอกนั่นนะครับ หรือซึงอคงของเรา มันก็ถึงขั้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่ห้าแล้ว ตัดภาพมาที่พระเอกมาเคารพเจ้าสำนักแล้วก็เต๋อเหล่า เจ้าสำนักก็ได้ถามไปว่าที่เจ้ามาที่นี่เพราะมาตามหาเมล็ดพันธุ์ไฟขั้นสูงใช่ไหม เหล่าเต๋อก็บอกไปว่าข้าตามหามาทั่วแล้วก็ไม่พบเมล็ดพันธุ์ไฟขั้นสูงเลย ครั้งนี้เจ้าคงได้กลับไปมือเปล่าเหมือนเดิมอีกแน่ พระเอกจึงตอบกลับไปว่าข้ามาไม่ได้มาเพราะสิ่งนั้น ข้ามาเพราะอยากได้สมบัติอวกาศที่พกพาสะดวก ท่านมีหรือไม่ เต๋อเหล่าจึงตอบกลับไปว่ามีอ่ะมันมีอยู่แล้ว แต่มันไม่เหมาะสมสำหรับเจ้า เจ้าสำนักจึงบอกไปว่า มามานี่มา มาเอาของกูนี่มา กูมีสมบัติศักดิ์สิทธิ์อยู่ชิ้นหนึ่ง เป็นเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ เจ้าสำนักบอกว่าสิ่งที่ข้าให้เจ้ามีแค่นี้ เจ้าจงเอาไปใช้ซะ อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด เพราะมันเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของข้า เพราะตาเราสายเปย์จัดเลยนะ ให้ลูกเขยหมดทั้งใจ พระเอกก็กล่าวขอบคุณและมีอีกเรื่องหนึ่งที่พระเอกจะบอกก็คือ มีมีคนภายนอกเข้าไปในสำนักหลงหยุน อยากให้เจ้าสำนักส่งคนไปตรวจสอบที แล้วก็กล่าวขอบคุณแล้วก็ออกไป พระเอกก็ได้เข้าไปในเจดีย์และปิดด่านฝึกฝนอยู่ภายในนั้น จนพระเอกได้บรรลุเป็นขั้นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่หกแล้ว เมื่อเหล่าหยวนและพระเอกออกมาก็ได้สัมผัสได้ว่ามีคนมาแถวนี้ เหล่าหยวนเลยรีบไปหาคนเหล่านั้น พวกมันน่าจะมาจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ พระเอกเลยสั่งให้เหล่าหยวนไปจัดการไอ้สองคนนั้น ไอ้สองคนนี้ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมนะครับว่าต้องเจอกับอะไร เดี๋ยวมันจะได้โดนกระบองซึ่งหงอคง เหล่าหยวนก็ได้โผล่มาข้างหน้าไอ้สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ชี้ไปไอ้พวกนี้มาทำไมกันวะ เหล่าหยวนก็ได้ยืนเผชิญหน้ากับไอ้สองคนนี้นะครับ และฆ่าผู้ชายคนนั้นทิ้งไป และเหลือไอ้ตาแก่คนนี้ไว้เพื่อจะสอบถาม เหล่าหยวนเพียงฟาดไปทีเดียวเท่านั้นไอ้ตาแก่นอนลงกับพื้นแทบสิ้นละตาแก่นี้เลยบอกว่าถ้าเจ้าเป็นเพื่อนของนายหญิงอวิชิงอย่าฆ่าข้าเลยเขาบอกว่าที่เขาต้องพูดแบบนี้เพราะว่านายน้อยของเขาจะแต่งงานกับอวิชิงเดือนหน้าถ้าเจ้าสนิทกับนายน้อยเจ้าอย่าสังหารข้าเลยแต่ถ้าเจ้ายังกล้าสังหารข้าชีวิตของเจ้าจะอยู่ไม่เป็นสุขแน่มีหรือคนอย่างพระเอกจะไม่ฆ่าทิ้งพระเอกก็เลยสั่งให้เหล่าหยวนทุบมันซะ แล้วแม่งก็ตายตามระเบียบครับแน่นอนพระเอกได้ทิ้งท้ายไว้ว่านายน้อยของเจ้าน่ะหรือกล้ามาแต่งงานกับอวิชิงมันช่างหาญกล้ายิ่งนักเดี๋ยวเจอกันก็จบกันไปแล้วนะครับกับอนิเมะเรื่องข้าคืออดีตเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าตอนที่สามร้อยยี่สิบเก้าเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมครับสำหรับใครที่งงนะครับว่าทำไมผมถึงข้ามมาทำตอนที่สามร้อยยี่สิบเก้าเลยเพราะผมทำต่อจากช่องพี่นาวนะครับ รู้สึกคาใจที่เขาทำต่อไม่จบแล้วก็ ทำเองเลย ฝากทุกคนทุกท่านนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับตอนต่อไปผมจะรีบลงมาอย่างเร็วเลย